เกมที่สองนะครับ นักกีฬาพร้อมครับ
เจียวไอ้ซ้ำอย่างวาลินยุ่งพ้นแม่เลือดไหล เอาเตะน้ำมันเลียนดักกับเบิร์ดจนโอ้กูท้อกูว่าเตะมาแล้วมันคิดในใจ เจียวอยู่บนคนเจียวเขาจน วุฒิวุฒิ วุฒิบังคับ เขาบังคับแล้วพี่วัน ตีนะเตี้ย ใจทั้งแนว เอาเมื่อไหร่ก็ไปพันพอฉีดแล้วเนี่ย พี่วันอัดฉีดแล้ว
นักกีฬาพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย โอเคสุดยอด กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อศูนย์
ไปนะครับเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ จะบุดเสือมา จะบุดมงมาพม่ามงไปจะบุดแปรมา พม่ามงไปเจ้าแซกมงมาพม่ามงไปเจ้าแซกแปรออกโอ้ย
เป็นทรง
นะครับศูนย์ศูนย์นะครับ
กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อศูนย์
พม่าเสิร์ฟไปบุดมงออกเอาแล้วครับพม่าเดินสายนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์
เช็คครับเช็คครับ เดี๋ยวขานอกหลบหน่อยครับอย่าชิดเกินไป เออ ขยับหน่อยขยับหน่อย รบกวนเคลียร์พื้นที่ให้ตัวเองด้วย กีฬาพร้อม หนึ่งต่อศูนย์
เอามงไว้โอ้มงไม่ข้ามนะครับ
มาเอาไม่ไอ้พันหกก็ต้องคิดให้
กีฬาพร้อม
เอานี่
ศูนย์ต่อหนึ่ง
เอาไม่อีกสองร้อยกับออกตัวความนี้ ออกตัวอีกร้อยหนึ่งดิ
เป็นแต้ม
เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่หนึ่งหนึ่ง
ขอคะแนน
ทักทายทั้งสิบแปดท่านนะครับเราอยู่ที่สนามพัฒนาการนะครับเป็นตะกร้อป๊อกเดียวนะครับเจ้าบูเจ้าแซกสายสามเจอกับพม่าเดินสายนะครับ
เคลียร์ขานอกหน่อย พรีเซนเตอร์เออ เอ็ก
หลายยังนี่เหลือสิ เหลืออย่างไรเหลืออยู่
กีฬาพร้อม
ที่ว่าไอ้นั่น
หนึ่งต่อหนึ่ง
มาไหม
เออพี่อะไร แบ่งหลาย แบ่งเรือยังนี่ เรือยังเลย ครับผมมาเรือยังเลยครับ
ห่วย ก็ทำ
มีแต่คนขอแบ่งเดียวว่าเขาเจ้าบ่ทิมข้างนอกไปให้เนี่ยผมเตะตะกร้อผมว่าผมถึงไม่อยากให้เขาเจ้าเล่นทางนอกเขาเจ้าเล่นได้ไงบางเทื่อ
ได้แต้ม
สามสองต่อสามสองต่อ
คือมาเตะแพ้ไปโลด
ใจอยากนั่นดีใจ
เตะผู้หลังเด็ดตัว
เอาครับตอนนี้แต้มสองหนึ่งนะครับ
ต่อหนึ่ง
สิเตะแพงเด้เบิ่งทีมงานได้ไปตัวตัวมาลัดหน้าแล้ว
ก็อะไรลืมซึบอยู่
เป็นส่ง
สามสองต่อสามสองต่อ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อสอง
เอามงไปจะแซกมงมาเอามงกลับไปจะแซกมงมามาม่ามงไปจะแซกแปรมามาม่ามงไปจะบูเตะออกโอ้โห
ห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อ เดี๋ยวอยู่ว่าบนทวน ไม่มีหรอกสามสองไม่มีเลยห้าสี่สี่ร้อยพอ
กีฬาพร้อม สองต่อสอง
เอามงมาพม่ามงไปเจ้าแซกกระโอ้ยนะครับเล่นลูกยากนะครับ
เบอร์รับเบอร์รับเบอร์รับ
พม่านำไปที่สาม สองนะครับ
เบอร์รับเบอร์รับเบอร์รับ เจ้าเลขหางจะคิดไปเลยไหม
กีฬาพร้อม
ไหนยังไหนยัง
สามต่อสอง แต้มพร้อมเป็นส่ง กีฬาพร้อม
มาน้องชาย
เออ กีฬาพร้อม สองต่อสอง
ไม่ได้เมียบ่ นี่ไปโยลีติเอาวันแล้ว
เอามงมาเอามงไป เอาแปรมา เอามงไปเอาแปรมา
สามต่อสอง
เฮ้ยอย่าไปเตะ
กีฬาพร้อม สามต่อสอง
เสียบอกนี่ไปโกโก้ดิไปว่าต่างประเทศ
เป็นส่ง เดี๋ยว ครั้งที่แล้วมีเตะมีครั้งที่แล้วมีเตะใกล้ก้านคอกันด้วยนะครับเสาร์ที่แล้ว
หาประพันธ์อะไรเลย
กีฬาพร้อม
แม่ต้องถือของไปนำเลย
สองต่อสาม
นั่งเห็นหนาหนาล่าไม่ได้เด้อยู่นะ
ก็ดีเป็นส่ง
เอาครับตอนนี้พม่านำอยู่ที่สามสองนะครับ
กีฬาพร้อม เดี๋ยวครับอุ้ย
นี่เล่นสามรอบไปเนาะตั้งแต่สามรอบ ลบเลย
ดูเส้นเลยนะหลุดเส้นนะโอเคบอกเส้นด้วย กีฬาพร้อม
คุยโทรศัพท์ยังมาถามหาประกาศถามหาประกาศถามหากูบอกเขาบอกเขาเอาที่ไหน
สามต่อสอง
เอามงไปเอาเจ้าแซกมงมามาม่ามงไปบูทมงมา
ว่าอะไร
ได้แต้ม
แม็ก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 
กีฬาพร้อม
สี่ร้อย ปั่นเลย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  อ่าโอเคโอเคกูได้แล้ว
กีฬาพร้อม สี่ต่อสอง
สี่สองนะครับ
เป็นสอง
ไปพานไปเจอเขาฟังก็ต่อหม้อเนี่ยเขาไม่เคยมีประสบการณ์การอุ่นเครื่องเลยสายต่อหม้อก็
กีฬาพร้อม
แมน เออมาดิเจ้าตัว อยากขายลูกกับเก่งมะขาม
กีฬาพร้อม
อยากขายลูกกับเก่งมะขามเชิญเลยนะครับ
สองต่อสี่
ไม่
ออกได้แต้ม
ช่างดาบต่อหม้อไว้ต่อหม้อไว้บ้าน
กีฬาพร้อม สามต่อสี่ ออกได้แต้ม
เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับที่สี่สี่นะครับ
กีฬาพร้อมสี่ต่อสี่
ไปหลอกราคาเขาอีกแล้วเจ็ดเป็ดเขาตื่นกันว่าหันเนี่ยพูดนะ ราคาอะไรต่อหาสามสามสองคุณนะ
เจดีได้แต้ม
เอาแล้วครับเจ้าบูธกับเจ้าแซกนำแล้วครับห้า สี่แล้วครับ
โบ๊ทบอกบอกไม่เป็นกูก็ต้องเป็นนะวันนี้ กีฬาพร้อม ห้าต่อสี่
ไอ้เหี้ยวุ่นวายที่ไหนบอกกันดิ
เป็นสอง กีฬาพร้อม สี่ต่อห้า
เอาโมงไปเอาแปรมาเอาโมงไปเอาแปรออก
กีฬาพร้อม
ห้วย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 
ห้าต่อห้า
เอามาเนี่ย เอาโมงมาเอาโมงไปเอาแปรมา เอาโมงไปโมงออกแล้วครับ
ออกเป็นสอง พี่ครับฝั่งนี้นะครับ ตะกร้อดำเนินทางเร็วนะครับพี่ดำครับ พี่ดำครับขอบคุณมากครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กีฬาพร้อม ห้าต่อห้า
กำลังเริ่มเริ่มฝึกเริ่มฝึก เริ่มฝึกคือแค่นี้สิบแปด
เอาโมงจอด
เป็นส่ง กีฬาพร้อมห้าต่อห้า
ห้าหกแล้วครับ ห้าหกหรือห้าห้านะครับ
แต้ม นักกีฬาเปลี่ยนข้างนะครับ
เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับ
หกต่อห้า
หกห้านะครับพม่านำนะครับ
ได้แต้ม
เอาละครับหนีไปเป็นเจ็ดห้าแล้วครับ
กีฬาพร้อม เจ็ด ต่อห้า
โอ้กระเชียงกล้องไฟดีหรอก
พร้อมเป็นส่ง
โอ้พม่าชุดนี้ถือว่าดีนะครับตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ สองสองนะครับนำเจ้าแซกกับเจ้าบูธอยู่
กีฬาพร้อม ห้าต่อเจ็ด
โอ้ตัวไปรี่เนี่ยโอ้ย
ได้แต้ม
ดังก็ไอ้ ตัวก้อนลบบุรีที่บอกไง บอก
ใครเล่นอย่าเพิ่งรีบครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนต่างก็แตกต่างกัน
โอเครู้เรื่องแล้วครับรู้แล้วนะครับ กีฬาพร้อม
ตัวไปรี่ก็บ่เกินหมื่นขวด
หกต่อเจ็ด
กันได้ตามที่ตกลงกันปี
ออกได้แต้ม
เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเจ็ด เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม
เจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเท่า
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อเจ็ด ออกได้แต้ม
เอาละครับพม่าเดินสายนำไปที่แปดเจ็ดแล้วครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อเจ็ด แปดเจ็ด
ตอนนี้เจ้าแซกกับเจ้าบูแต้มตามอยู่ที่เจ็ดแปดนะครับ
กีฬาพร้อม
แม่บ่ล่ะประหยัดเราบอก
เจ็ดต่อแปด
เขาจะไปสามารถไปนอกเดินเรื่องให้สามารถเอามาใส่อีกแม่บ่ล่ะ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม แปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับ
ดีออกได้แต้ม นี่นะครับตะกร้อสายเชือกเรา กีฬาพร้อม เก้าต่อเจ็ด
เก้าเจ็ดนะครับ
คนอยู่บ้านเมียเนี่ย เมีย สองคนเนี่ยคนนึงไปอิสราเอล
เอามงไปเอาแป้โอ้โห
แต้ม
เอาละครับพม่าเดินสายนำไปที่สิบต่อเจ็ดแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อเจ็ด
เอาครับตอนนี้พม่านำนะครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับแต้มเดียวเกมนะครับ
เสียงแรกหนึ่ง กีฬาแต้มเดียวเกม สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับเกมไม่เกม
ออกเป็นส่ง ไปเลยไปเลย โอเค ฝั่งนี้ครับพี่ดำครับ กีฬาพร้อมเจ็ดต่อสิบเอ็ด
ไว้ดึงแขนไว้นะยาวเข้ามาน่ะนะ
เกมสิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดเจ็ดเกมไม่เกม
ออกเป็นส่ง กีฬาพร้อม เจ็ดต่อสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
ไม่ดีได้แต้ม
เอาละครับไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อสิบเอ็ด ไม่ออกได้แต้ม
เอาละครับเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ
กีฬาพร้อม เก้าต่อสิบเอ็ด ไม่ออกเป็นส่ง อะไรนะ อ๋อหมายเลขสอง เออ
เอาละครับแต้มเดียวเกมไม่เกมนะครับสิบเอ็ดต่อเก้า
ของเขาดีอยู่แล้วไปเลย ได้แต้มเดียวเกม สิบเอ็ดต่อเก้า
สิบเอ็ดเก้าเกมไม่เกม
เป็นส่ง เกียร์พร้อม เก้าต่อสิบเอ็ด
เอาเลยครับสิบเอ็ดต่อเก้าเกมไม่เกมนะครับ
เกียร์พร้อม สิบเอ็ดต่อเก้า เป็นส่ง เกียร์พร้อม เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
เป็นส่ง
เอาละครับสิบเอ็ดเก้าเกมไม่เกม
พร้อม เกียร์พร้อม สิบเอ็ด ต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้า เก้าสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้มก็ตามมาสิบต่อสิบเอ็ดนะครับตอนนี้แต้มตามอยู่เก้าสิบเอ็ดนะครับ
นักตบตีไม่นักต่อดีวะ
เป็นตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม อ่ะนักกีฬาพร้อม
หู้ใดล่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวครับกินน้ำแป๊บนึงครับ แบบนี้นะครับป๊อกเดียวเจอกับเสือเก้กับสี่พี่สายได้นะครับแบบนี้
ทักทายทั้งสามสิบกว่าท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพัฒนาการนะครับ
กี่นาทีพี่สายกี่นาทีพี่เทนพี่เทนอยู่กี่นาทีดีกว่า <laughs>
ฝั่งเจ้าบูธสายสามจะได้สายเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับเก้าสิบเอ็ด
มีแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับสิบเอ็ดเก้า
โอ้
จบเกมนะครับพม่าเดินสายเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสองต่อเก้านะครับ โอ้อย่างสุดมันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ เจ้าเปรมบ้านไผ่นะครับมีรายการนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนสนามพัฒนาการสามสิบพัฒนาการหนึ่งซอยหนึ่งร้อยนะครับเปรมบ้านไผ่นะครับ คู่ต่อไปจะเป็นเปรมบ้านไผ่นะครับรอติดตามได้เลยนะครับเปรมบ้านไผ่ต่อพม่าสองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ